ช่วงสุดท้ายของรายการมื้อนี้มีข่าวดีของผู้สูงอายุมาฝากค่ะ
ค่ะ
คปภ.เพิ่นปลดล็อกค่ะ ซื้อประกันผู้สูงอายุโดยบ่ต้องแถลงสุขภาพนะคะ เชิญชวนผู้สูงอายุใช้การประกันชีวิตเพื่อผู้สูงอายุ ซอยการบริหารความเสี่ยงทางการเงินได้พร้อมค่ะ จากปัญหาการเฮ็ดประกันสุขภาพในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ส่วนใหญ่สิถูกบริษัทนี่ปฏิเสธเด้อค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุนี่เพิ่นสิมีโรคประจำตัวเนาะ ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือว่าสำนักงาน คปภ. ค่ะ เพิ่นได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุเนี่ยเฮ็ดประกันภัยนะคะ การประกันชีวิตเพื่อผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงทางการเงินค่ะ การประกันชีวิตเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยเป็นการประกันชีวิตสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปค่ะ บ่ต้องสอบถามเรื่องสุขภาพ เพิ่นว่าบ่มีคำถามสุขภาพในใบคำขอประกันชีวิตพร้อมนะคะ มีจำนวนเงินเอาประกันสูงสุดเนี่ย 600,000 บาท โดยในกรมธรรม์ประกันชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยมีเงื่อนไขคุ้มครองสำคัญอยู่ 3 กรณี นั่นก็คือกรณีที่ 1 หากเกิดว่าเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยใน 2 ปีแรกนะคะ บริษัทเพิ่นสิคืนเบี้ยประกันที่ชำระมาเนี่ย บวกเงินเพิ่มให้พร้อมนะคะ กรณีที่ 2 หากเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในช่วง 2 ปีแรก บริษัทนี่ก็สิจ่ายเงินตามจำนวนที่เอาประกัน เอาเท่าใด เอา 100,000 เอา 200,000 ก็ว่าไปเนาะค่ะ ส่วนกรณีที่ 3 หากเกิดเสียชีวิตตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป คือพ้น 3 ปีไปแล้ว แล้วเสียชีวิตเนี่ย ทางบริษัทก็สิจ่ายเงินตามจำนวนที่เอาประกัน เอาไว้เท่าใดจ่ายเท่านั้นนะคะ ตามรูปแบบความคุ้มครองของแต่ละบริษัท อาจจะมีการคุ้มครองแบบเพิ่มเติมขึ้นมาจักหน่อย 1 2 3 4 นะคะ ซื้อเพิ่มบ่ ซื้อโรคร้ายบ่ อิหยังก็ว่าไป แล้วแต่บริษัทเนาะ ผู้ใดสนใจค่ะ ติดต่อซื้อประกันชีวิตเพื่อผู้สูงอายุได้ อยู่ที่บริษัทประกันชีวิต หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อยู่ที่สำนักงาน คปภ. ทั่วประเทศ แล้วก็ง่ายสุด สายด่วน คปภ. ค่ะพี่น้อง 1186 ยกหูหาเลย สายด่วนคอลเซ็นเตอร์เพิ่น เพิ่นมีคำตอบให้ อยากได้แบบใด เฮ็ดกับบริษัทใดนะคะ หรือว่าเว็บไซต์ของ คปภ. ค่ะ กดเข้าไปได้นะคะ www.oic.or.th นะคะ หรือว่าสิมาขอนแก่นใกล้ๆ นี่ ผู้ใดอยู่ใกล้เลาะนี่ก็มาได้นะคะ คปภ. ภาค 3 คันผู้ใดอยากซื้อประกันให้อีพ่ออีแม่
ค่ะ
บอกเพิ่นได้นะคะ มาได้ หรือว่าโทรไปก่อนก็ได้ 043 244 280 ต่อ 108 เนาะค่ะ ซื้อประกันไว้ให้คุณผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะ คุณตาคุณยายเนาะ
ค่ะ